มีใครเคยได้ยินครับบริการแจ้งตำแหน่ง คนที่มี Google Account นะจะมีประโยชน์อย่างหนึ่งคือ ถ้าเราเปิดบริการนี้เอาไว้เนี่ย มันจะส่งตำแหน่งเครื่องเราเนี่ยไปยังเซิร์ฟเวอร์ Google เราสามารถตามหาเครื่องตัวเองได้ว่าเครื่องเราเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้แล้วนะครับ อาจจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวเล่านิทานเรื่องนึงให้ฟัง ไม่ใช่นิทานหรอกมันเป็นเรื่องที่ผมเจอกับตัวเอง ผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งนะ ชื่อว่าจอห์นนี่ ครับเป็นเพื่อนสนิทตั้งแต่เด็กแล้วนะครับ เมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยนะครับมันมี Tablet ตัวนึงออกมาชื่อว่า Samsung Tab เจ็ดจุดเจ็ด อาจารย์เคยได้ยินไหม อ่ะ มันก็ไปซื้อมาใช้นะครับจอห์นนี่เนี่ยนะครับเป็นคนแบบยังไงอ่ะไม่ชอบทำบุญอ่ะ เหมือนเด็กวัยรุ่นทั่วไปนะครับไม่ชอบเข้าวัดไม่ชอบทำบุญแต่ชอบทำทานครับ โดยเฉพาะทุนการศึกษาครับเนี่ยน้องๆเนี่ยแต่งชุดนักศึกษามาแจกแหลกเลยครับ ชอบปล่อยโคด้วยนะครับอ่าชอบถ่ายชุดโคนะครับโคอะไรครับ อ่าโคโยตี้ครับไม่ใช่โคกระบือนะอ่าเป็นคนอย่างนี้แหละนะครับ เออพูดเรื่องจอห์นนี่ชื่อมันเหมือนฝรั่งนะแต่จริงๆนะครับแม่เขาเป็นคนไทยพ่อเป็นคนไทยนะเปิดร้านขนมไทยนะครับ ชอบภาษาไทยมากเลยตั้งชื่อว่าขจรครับแต่ผมเรียกขจรมันโกรธมันเรียกให้เรียกจอห์นนี่นะครับมีน้องชายชื่อชื่ออะไรนะชื่อสัญญาแล้วโตมาผู้หญิงชื่อสัญญานะ เลี้ยงแม่เลี้ยงลูกเลี้ยงลูกออกมาเป็นผู้หญิงนะ จากเด็กชายกลายเป็นนางสาวเฉยเลยอ่ะพูดเรื่องจอห์นนี่ต่อ ไอ้จอห์นนี่เนี่ยมันหล่อนะเราก็มีแฟนสวยด้วยนะครับแต่มีข้อเสียนึงคือแฟนขี้หึงมาก เวลาไปไหนเนี่ยกลับบ้านนะ กลับผิดเวลาเท่านั้นเนี่ยนาทีเดียวโดนโทรตามแล้ว เฮ้ยอยู่ไหนตัวเองจะกลับหรือยังนะครับ วันนี้ วันหนึ่งเนี่ยนะครับผมก็ไปไปเล่นกับมันเนี่ย ผมก็เอา Tablet มาเล่นนะไปเจอแอปแอปหนึ่ง แต่ที่ผมบอกเขาเป็นคนไม่ค่อยชอบทำบุญแต่ไปเจอแอปแอปนี้ครับตกใจอะบทสวดมนต์ เอ้ยมันลงไว้ทำไม ก็เลยถามให้เปลี่ยนนิสัยแล้วเหรอวะ เดี๋ยวนี้ชอบเข้าวัดนะชอบสวดมนต์ก่อนนอนเหรอผมบอกว่าอืมมีแอปเนี้ยมันเข้าใกล้สวรรค์มากขึ้น นะครับรู้สึกว่าเอออยู่แบบเหมือนเข้าถึงสวรรค์น่ะ แล้วก็ถามมันเกี่ยวอะไรเนี่ยนะสวดมนต์แล้วแบบจิตใจสบายเขาบอกก็เปิดให้ดู ก็เปิดจิ้มเข้าไป นะครับ ห้องนี้มีใครเคยทำบ้างไม่รู้นะ นี่ไง ก็เปิดเปิด มาเปิดเนี่ยมันก็จึ๊กจึ๊กจึ๊กแล้วก็เปิดครับ
สาธุมยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณ
พอเดาออกไหม นะ มันก็บอกผมว่าแอปนี้แหละเวลามันไปเที่ยวไหนแล้วแฟนมันโทรมาแล้วมันแฟนชอบเช็คไงมันก็จะเปิดแอปนี้นะก็คุยโทรศัพท์นะครับบอกว่าฟังพระสวดงานศพอยู่นะครับพอแฟนมาได้ยินเท่านั้นแหละนะครับเขาก็คนไทยเนี่ยเวลาเราโทรแล้วคนอื่นเขาฟังพระสวดเราก็จะวางเพราะมันบาปนะครับบอกมันบอกเออเดี๋ยวเดี๋ยวพระสวดจบอะไรเงี้ยก็ไปหาแล้วมันก็กลับดึกครับเพราะบอกว่าเจอเพื่อนเก่านะครับเออแบบเพื่อนมางานศพไม่ได้เจอกันนานนะครับที่จริงแล้วมันก็เที่ยวอยู่กับเด็กๆในสวรรค์ของมันนะครับ แต่มาแจ็คพอตแตกตอนมาเที่ยวกับผมนี่แหละนะครับ มันก็ เอาเหมือนกันนะมาถึงปุ๊บโทรหาแฟนแฟนโทรมาไม่ใช่โทรหาแฟน เปิดบอกแป๊บหนึ่งเปิดแอปก่อนก็เปิดแอปแล้วก็ยกโทรศัพท์ขึ้นมาคุย บอกพระสวดอยู่แต่ปกติแฟนเราโทรมาถามจะถามว่าตัวเองอยู่ไหน ตอนนี้ไม่นะครับมึงอยู่ไหน บอกฟังพระสวดอยู่ที่วัดนะครับเออเดี๋ยวเดี๋ยวฟังพระสวดก่อนเดี๋ยวสวดเสร็จเดี๋ยวโทรกลับนะครับ นี่แฟนไม่ยอมวางคราวนี้ถามว่าอยู่วัดไหน มันไม่ได้เตรียมมาอยู่วัดไหนไงบอกเออฟังพระสวดอยู่เดี๋ยวโทรกลับแล้วกันพอจะวางแฟนพูดมาคำหนึ่งนะครับอยู่วัดเหมือนกันเนี่ย มันเริ่มเอะใจแล้ว ไอ้จอนนี้ก็บอกว่าไม่เห็นมีเลยอยู่ตรงไหนของวัดนะครับแฟนพูดมาคำหนึ่งอยู่หน้าวัดมันออกมองไปหน้าร้านครับ วงแตกครับแฟนยืนเท้าเอวอยู่หน้าร้านครับ อาทิตย์ต่อมา มันคุยกับผม ตอนนั้นผมกลับก่อนละรู้ว่ามันต้องมีเรื่องแน่แฟนมันดุไงไม่มีใครอยากอยู่เพื่อนวงแตกหมดเลยวันนั้นเอ้ยต่อมาเพิ่งมาคุยบอกว่าเดี๋ยวนี้ แฟนมันรู้ตลอดเลยเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยนะครับรู้ได้ไง นะครับ จนผมมาเช็คไล่เช็คแท็บเล็ตไปเนี่ยเอามือถือมาเช็คเอามือถือไม่มีอะไรเช็คแท็บเล็ตมันเจอนี้ครับบริการแจ้งตำแหน่ง ติ๊กถูกไว้หมดเลยครับ นี่นะครับมันมีประโยชน์อย่างหนึ่งคือว่าอย่างที่ผมบอกว่าไอ้บริการเหล่านี้ถ้าเกิดเราติ๊กถูกไว้หมดนะ มันจะส่งตำแหน่งเนี่ยไปยังเซิร์ฟเวอร์ถ้าเรามี Google Account ในเครื่องนี้อยู่เราสามารถเช็คได้ว่า Account เนี้ยตอนเนี้ยอยู่ที่ไหนบนโลกแล้วนะครับเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ ถ้าติ๊กถูกไว้นะ นี่ครับ นี่อาจารย์อยากใช้ต้องจดนะ เข้า Google พิมพ์ว่า Device Manager ครับ ที่จดนี่ส่วนมากเป็นผู้หญิงใช่ไหม อาจารย์ผู้ชายไม่ต้องห่วงครับอาจารย์แค่เครื่องหมายถูกออกไปครับไม่ต้องจดครับจบ search คำนี้ครับ Device Manager ครับ พอกด search เสร็จจะขึ้นลิงก์มาเราเข้าอันแรกเลยครับโปรแกรมจัดการอุปกรณ์ Android ครับอันนี้นะครับอันแรกเลย เราจะเข้ามาหน้านี้แหละ หน้านี้ถ้าใครมี ซัมซุงอยู่น่าจะรู้ว่า ถ้าลง Google Account เนี่ยนะครับมันเป็น Gmail ถูกไหมสามารถเป็น Gmail แล้วเอา Gmail ตัวเองมาใส่ Google Account ตัวเองแหละมาใส่แล้วก็ใส่ password นะครับ แฟนไอจอเนี่ยมันแอบเอา อีเมลตัวเองแอบเข้าไปใส่ในเครื่องเนี่ยแล้วจอไม่รู้เรื่องเพราะจอไม่ค่อยเก่งในพวกเทคโนโลยีมีอะไรก็ให้แฟนเล่นนะครับแฟนมันเลยก็แอบใส่เข้าไปคงคิดแหละว่าช่วงนี้มีพ่อเพื่อนตายบ่อยยัง อาจารย์ก็พิมพ์อีเมลพิมพ์ password ใส่เข้าไปนะเสร็จแล้วกดลงชื่อเขาใช้มันจะมาหน้านี้ครับ หน้านี้เลยเนี่ย จะขึ้นมาหน้านี้ครับนี่ไง มันจะบอกครับว่าตำแหน่งล่าสุดเนี่ยนะครับอยู่ที่ไหนอยู่เมื่อไหร่ นะครับสามารถซูมดูได้นะครับ แต่ต้องต่อเน็ตนะ เนี่ยหายไปไหนแล้วเมื่อกี้ เน็ตมันช้าๆอะไรเงี้ยอยู่แถวๆเนี้ยซอยอะไรเนี่ยวิเชียรเนี่ย อ่านไม่ชื่ออ่านชื่อไม่ถูกนะครับแต่มาซูมได้เยอะครับผมลองซูมเข้ามาดูนะ ไปไหนละ นี่ไง ถ้าเกิดเราเลี้ยวมาเนี่ย ก็คือเข้ามาโรงแรมเซ็นทรัลเพลสเนี่ยแล้วขับจากเซ็นทรัลเพลสเข้ามาสุดๆเนี่ยจะมีตึกหลังอยู่เนี่ยอยู่ตึกนี้แหละนะครับ นี่เดี๋ยวรอมันโหลดแป๊บนึงเน็ตค่อนข้างช้านะครับ มีประโยชน์ก็คืออาจารย์ใช้เช็คกับนักเรียนได้นะครับเวลานักเรียนเนี่ยลืมเอาเครื่องมาโรงเรียนแล้วบอกทำเครื่องหายเนี่ยก็เช็คไปว่าเครื่องเขาต่อเน็ตเขาท้ายที่ไหนเกิดเป็นที่บ้านเขาเนี่ยนะครับเราก็รู้เขาอยู่บ้านนะครับ ก็บอกเขาได้นะครับ เป็นมือถือเนี่ยมัน real time อยู่แล้วเพราะมันต่อ สามจี ตลอดนะครับเสร็จเลยนะครับ อาจารย์จะไปเชิญเออไปเซอร์ไพรส์กับแฟนก็ได้นะ แต่ระวังนะอาจารย์ผู้หญิงเดี๋ยวเจอเซอร์ไพรส์กว่าขึ้นมานะครับ <laughs> และมีทีเด็ดอีกนะครับอันนี้ครับ เช็คย้อนหลังได้นะครับ Google History นี่ไง วันที่สิบเก้าผมกดผมไปไหนมาไปตราดครับ อ่าอันนี้มีหลักฐานเก็บไว้ให้ด้วยนะครับถ้าเรารู้มันชื่อว่า Google Location ครับ History Location อันนี้เถียงไม่ออกเลยครับ นะครับเนี่ยเลือกวันที่ได้ย้อนหลังได้เป็นปีเลยนะวันนี้วันที่ยี่สิบสองใช่ไหม เน็ตมันหลุดไปแล้ว วันที่ยี่สิบสองนี่ขึ้นเนี่ยมันจะขึ้นมาเลยนะว่าอยู่ไหนวิ่งเป็นเส้นมาเลยนะเวลานี้อยู่ไหนเวลานี้อยู่ไหนนะครับ อาจารย์ลองไปใช้ดูนะครับ work ครับใช้ใช้กับนักเรียนนะครับ <laughs> work บอกผู้ปกครองก็ได้เวลาเช็คว่าลูกไปไหนเนี่ยก็ใช้อันนี้เช็คเอาเพราะส่วนใหญ่เด็กก็มีสมาร์ทโฟนอยู่แล้วนะครับแท็บเล็ตแค่นี้ก็เช็คได้นะครับ มาพูดเรื่อง บริการแจ้งตำแหน่งกันต่อ อีกอันนึงคือ จี พี เอส ครับ จี พี เอส เนี่ยนะครับมันเป็นฮาร์ดแวร์ประมวลผลอยู่ตัวหนึ่งใน Tablet ตัวนี้แหละเราแถมมาให้ด้วยเอาไว้ทำอะไรก็คือไว้นำทางนะครับ มันจะรับพิกัดจากดาวเทียมอันนี้ไม่ต้องต่อเน็ตนะ Tablet เครื่องนี้เกิดรถอาจารย์ไม่มีจอไม่มี จี พี เอส นะก็เอาเครื่องนี้ไปใช้ได้ก็ติดไอตัวที่ติดกระจกอะแล้วเอาเครื่องนี้ไปล็อกเอาไว้เสียบสายชาร์จแบตแค่นั้นแหละใช้ได้แล้ว แต่ใช้ได้ต้องมีแอปก่อนนะ จี พี เอส เนี่ยมันมีแอปหลายตัวด้วยกันที่เอามาใช้ได้ก็คือมีพวก Garmin นะครับอีกตัวนี้ผมจะแนะนำคือชื่อว่า Sygic แอปฟรีครับตัวนี้ โหลดฟรีมีใครใช้อยู่บ้าง อันนี้ครับ Sygic แต่ มันจะใช้ได้ทุกฟังก์ชันนะแต่ก็ work อ่ะเป็นแผนที่ภาษาไทยออฟไลน์นะครับเอามาใช้ได้เลย Sygic S Y G I C นะครับหาใน Play Store ก็ได้ครับฟรีตัวนี้ พอกดโหลดมาเสร็จเราก็โหลดแผนที่ประเทศไทยครับจะมีให้เลือกว่าอยู่ประเทศไหนเราจะโหลดให้เอง แนะนำว่าต่อ Wi-Fi ค่อยโหลดนะครับอย่างนั้น สามจี หมดแน่นอนนะครับ ก็จะเป็นแอปประมาณนี้ เปิดให้ดู นะครับ อ่ามันโหลดอะไรมันไม่รู้มาแล้ว นี่ไงเป็นการนำทางอยู่ที่ไหนเอ่ย อาจารย์อยากไปไหนเนี่ยอาจารย์ก็กด search หาตรงนี้กดกดปลายทางไปนะครับมันก็จะบอกว่าเราไปไหนได้แล้วก็พิมพ์ชื่อปลายทางเข้าไปนะครับก็เหมือนแอปนำทางทั่วไปแหละผมคิดว่าอาจารย์น่าจะเคยลองเล่นมาแล้วบางตัวบ้างนะฮะ หรืออย่างหนึ่งนะครับเราใช้ดูแผนที่ก็ได้เดี๋ยวนี้ขับรถไม่ต้องพกแผนที่นะอาจารย์โหลดนี่ลงมือถือนะอยากรู้ว่าแถวนี้คืออะไรครับจิ้มดูครับ วังสำราญเห็นไหมแล้วก็รู้แถวนี้มีอะไรบ้างนะครับมีปั๊มอยู่ตรงไหนบ้างเนี่ย แล้วก็ซูมดูได้นะครับมีที่ไหนเอ่ย เพราะวันนั้นผมไปจันทบุรีมาไปไปปราจีนมานะครับ อาจารย์ก็เอาไปใช้เป็นแผนที่ในรถยนต์ก็ได้นะครับ โหลดใส่มือถือไปครับขนาดไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับรวมๆแล้วไม่ถึงห้าร้อยเมก มันมีข้อดีอย่างนี้ผมชอบใช้อันนี้ก็คือว่าถ้าเกิดเราขับรถผ่านทางหลวงบ่อยๆนะ มันจะมีพวกจุดตรวจความเร็วถาวรอย่างแอปนี้มันรู้หมดครับว่ามีอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ คนที่เขาใช้แอปนี้เขา mark ไว้ให้นะครับพอก่อนถึงจุดตรวจประมาณห้าร้อยเมตรเนี่ยเราตั้งได้ให้มันเตือนมันจะเตือนก่อนว่าตัวนี้มีกล้องจับความเร็วอยู่แล้วก็ชะลอครับแค่นั้นเองนะครับ ตำรวจงงครับไอ้นี่รู้ได้ไง อ่ะจบแล้วนะเมนูนี้